แฮมไม่จัง
โอ้ยหนอ
คิ้วกับคิ้วกุยกับกุยข้าวกับข้าวโยนเนี่ยแมวแมวก็ยังบ่เหลียวเบิ่งอยู่
เออ
ป่านนั้นยังให้เมียไปนั่งขายอยู่ตลาดอยู่ดิ
เออ
สี่ก้อนกระดาษเขียนไว้ไก่บ้านอบฟาง8 ดาว
ไว้เขาไม่จะหาดาว
แต่ป่านนั้นก็ยังไม่บูเหลียวเบิ่งอยู่ ผู้เมียเพิ่นบ่เคยไปตลาดจักเทีย
เออ
แต่งโตซะพอกเว้ย
พูดล่ะ
ท่าแป้งว่าซั่นว่าเอ้ยน้ำมันแดงจึงครึงอยู่เพิ่นบ่ท่ามาฮอดนะ
มันเป็นกันอยู่บ่
<laughs> หาทำเลที่ว่างของขายนะเขาบ่มีบ่เคยไปจักเทียนะ
เออ
ถือผัวบังคับไป
อืม
ใกล้บ้านค่ะ
เออ
ใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะ คนยางกายมามืองุมดังจัง
ง่วงไหมยัง
มันกุยไก่เจ้า
เฮ้ย
กุยแถวบ่อนี่
จะกุยบ่กุยในแมงวันบินมาฮอดหันยังเลี้ยวหนีไปทางอื่นไหม
โอ้จนยังวันบ่หลับวะเนี่ย
รถโดยสารจอดปั๊บเพิ่นกะว่าสิขายคักๆกันเด้ปิ้งไก่เขาในหน้าต่างเขาใกล้บ้านค่ะแตกวุ่นลงรถคน ซุ่มลงบ่ทันหมุนลงไปใต้เบาะพุ่นน่ะ แล่นอ้อมรถคือใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านจะพาไปค่ะจะพาไป ห้องแห้งเลยท้องมันแวบก็สินเฮียซะแล้ว
เออ
เศร้าน่ะสินปึ๊บ
เออใครอยู่
เฮ้ยเกือบมันหลุดมือกูหามันใกล้บ้านค่ะ ขี้มูกก็ไหลออกหลงว่างสินเซ็ตขี้มูกสะก้อนบาดยางต้อยก็ได้ยังไม่ได้ขายอ่ะ แต่ปะนักบ่ได้ขายจักหีบจักปิ่งยางกลับขึ้นมามาเห็นสินเจ้าของยันว้ายกูได้สินเฮียพะนะ
กูละ
พับปั๊บแบบหนีบเสร็จแต่แรกเจ้าของใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะเหลียวเงาเจ้าของอยู่ในร้านเสริมสวยอุ้ยจิงโจ้ พนะเพิ่นเสียงเจ้าของมอเตอร์ไซค์รับจ้างแซวหลุดอยู่ข้างหลังวุ่นนั่นต่างน้อยฮันนี่ว่าท่านได้ตายแต่ว่าอะไรครับว่า
โอ้ย
นิสัย
จะมันเว้าพื้นเป็น
ใกล้บ้านจ้ะ
ฟังข่อยซะก่อนสิ่งที่จำมาไปพัฒนาบ้านเจ้าคือหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยเลี้ยง39มื้อนี่หนักกิโลเคิงซะได้เยอะนี่
แม่นเราหินเฮียยัดปากมันสิ
มันบ่แม่นอาหารเสริม
หยัง
ไก่พันธุ์ได้ข่อยเว้าเยอะนี่
พันสิ้น
เออพันเนื้อ
พันสิ้น
เนื้อ
สิ้น
เนื้อ
สิ้นเนื้อกับเนื้อ
เนื้อ เว้ยสิ้นกันเอ้ย
ถึงทั้งสองคนนั่นแหละ
แม่นละซ้ำเก่าละ
พักกะหล่ำบ้านเจ้าฮอแต่ยามหนาวแม่นบ่
เขาก็ปลูกย่ำหนาวล่ะปลูกกะลำ
มาเบิ่งเมืองไทยเด้อ
หยัง
บ่หาแต่หนาว
สมสิฮอ
ฮ้อนๆนี่เขาใส่ปุ๋ยเล่งใส่มันยิกมันงอไปเลยเขาใส่สารให้มันงอไป
เออ
สนุกขาย
อันนี้เห็นด้วยเว้ยอยู่ตลาดมีแต่หัวสัมเพียอยู่เมืองไทยอ่ะ
บื้นกินบื้นอยาก
มือยืดกิน
ท่านอยู่ท่านกิน
เออ ห่วย
กินแล้วพักกันไหลตายไป
และอ๋อ
เอา คิดยังไรตาย
บ่เลยตายจะได้สารพิษตัวข้างย้อนยังบ่ทันเหมือดอยู่
เอ้า
จะบ่สังเกตตัวหัวผักมดกับบ่จอนั่น
เออมันขิวมันเหม็น
ป่านนั้นเพิ่นไปโทษที่ไม่หมายกวนบ้านกวนเมืองพักกระเทศปลัดขีกป้องกันในเด้อพะนะบ่วางแต่ปลัดขีกหัวนายเพื่อขีกก็บ่อยู่เด้
ไว้
เล่นก็ยังบ่เล่นกับสารพิษบ่นี่แม่
นายเพื่อคิก
คันนายเพื่อขีกบ่คักให้ผู้ว่าขีกติ
บ่มีดอกผู้ว่าคิก
สักต้นงิ้วต้นไหนต้นไม้ใหญ่ก็ปั๊มลงบากดีๆปูนการเที่ยงทั้งขาวนายกขีก
ผู้ล่ะมีหัวหน้าโยกคิกบัดนี้
ยัดเยียดความตายขากันทั้งอ่อนยันจะบ่ได้เงิน ซีนไว้สั่น15มื้อยังตัวเขาสดตาของสดสด
สดตัวใส่ตู้เย็นเว้ย
ถิ่มลงแป้นปก
มันแข็ง
แซ่น้ำอยู่2 ชั่วโมงยังบ่ทันแล้วอยู่ไหม ไฟซองลงแดงที่ครึ่งผู้ซื้อก็ซื้อเลยแล้วยางวิลั่นแหลกอดตอดอยู่เพียแล้วจังปิงนี่รุดมือถือขี้ดินเหม็นไปแปดกุ้มเหม็นก็เหม็นแบบสดๆดอกที่ว่าอยู่ <laughs> นิสัย
แมนแมน
ไม่มีปัญหาสามีลอยคนหนึ่งสิไปย่านหยังแต่เพิงทั้งเส้นแสนโตบนตัวไล่ตอดข่อยคือบ่เห็นมีปัญหาหยังเลยมั้ย้
โอ ยเท่าตาตีเบ้ยกะลาเผิงมันจะมีปัญญาหยังสูบยาไปเป่ามันก็เหงา
แม่น
อันนั้นมิมเด้อครับคุณอาว ปอบทางมึง
อันนี้มันยังสั่น
เพิง
เพิงจังไหน
เพิงแม่ซ้ำนิ้วก้อยนี่
บ่คือมิ่มตัว
บ่แล้วไล่มันซ้ำเข็มหยิบจักนี่
อาปาด
ไปล่องซิมมึงที่ละ3ไล่ละขั้นบ่ไข่เมาเงินนำข่อยแท้แม่
เออ
นิ่มมันเดี๋ยวเป่าข้วนของยาซื้อๆมันก็หดตัว
เอาเจ้าผ่านมาแล้วบ่
ตอนนั้นข่อยหั่งเป็นเด็กน้อยอยู่ตัวอายุ12 ปีท่านตัว ไปพ่อหั่งเพิงแขนอ่านต้านย้อนต้นทมนั่นเนี่ย
เออ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อแม่ป๊าดที่ตัวหั่งเพิงมันใหญ่กว่ากระคืดอยากได้มันก็บ่ก็กระดังไฟสุม เสยวะนี่เนี่ย
เอา
เพิ่งนั่นนะ
แล้วบ่ย่านไฟวะนี่เนี่ย
เว้ย
บุยมาหยาบมามึนตายมึงแท้ว่าตันดอก
ไม่สิได้กินซะ
ก็ไม่ซัวโลแล้ว
เว้ย
พอถือไม่ข่อยซัวปุ๊บขาดบึ้มลูกไล่ข่อยก็แล่นรถซะแล้วข่อยอ่ะ
เออ
เห็นว่าเราว่าท่านข่อยได้ว่าแต่ถ้าเป็นแสนๆโตยังไม่มีทางแต่ป่านนั้นข่อยยังบ่เลิกลมความตั้งใจ
กลับไปอีกจนไหนพุ่นบ่
มือหลังมาใหม่แล้ว ส่วนหมูมาอีกกูต้องเอาอะไรห้างเพิงห้างเนี่ย
เออ
กาว่าเสียวน้ำมันไปขาย
โอ้มันมีหัวน้ำ
บ่มีหัวน้ำจะได้ท่องใสมันไปขายขวดละ100 200พุ่น
เออ
ห้างนึงได้เป็น20 ขวดพุ่นน้ำเพิงนั่นน่ะ
นี่ห้างนี่เพิงหลวงซ้ำ
เพิงหลวงห้างคาว่า
สิบ่ได้เป็นร้อยขวด
สิบ่ได้เป็นร้อยขวดผู้หรืออีพ่อโอ้ยตั้งใจมากกับหมู่3 คน
เออ
ได้พายางคนละผืน
เอามายังขยาง
เป็นเกาะป้องกันเฮาต้องมีวิธีการตัวพอมาปั๊บอยู่คนละมุมเลยผู้หนึงอยู่มุมนั่นผู้หนึงอยู่มุมนี่ผู้หนึงอยู่มุมนี่ห้างเพิงอยู่กลางแม่นบ่ล่ะ
เออ
มึงเด้อแต่ลงมือกันเลย เขาลงมือก่อนเลยทีแรก
เออ
ฟาดปุ๊บหลดพอฟาดปุ๊บปั๊บห้างเพิงขาดย่วยลงมันก็แตกวึ่มมาแต่เฮาก็แลนเขาในพายางเสียงมันตอดพายางสวดสวด
มันตัดว่าเขา
ก็มีซากเลยเห็นว่าซ้ำกันครับฝนตกใส่พายาง นี่หัวคนมันต้องดีก็เพิง
เนี่ยก็เพิง
หมูผลมาอีก2 คน
เอา
เอ้า
มันว่าให้เขาเอาน้ำในหมอพะนะเอาก็เอาที่เราบ่ได้ว่าแบ่งกันกินเฮา
โอ้ใจกว้างเนาะเจ้าก็ได้
ใจกว้างหักหมูหักพวก มามันแทนที่พายางมันหลายๆคนมันแทนที่มันสิพากันเข้าพายางยายกันมันบอกเขา มันมาหมุนเข้าพายางนะข่อยพื้นเดียวนะ
เอา
ห่วย
พายางกับพื้นบ่ใหญ่เลย
เออ
มันสิกว้างอยู่บ่
บ่แล้วห้องข่อยน่ะกว้างเม็ดยาวเม็ดนึง
พ่อหมู่หั่นล่ะ
พ่อมูลน่ะ
ห่วย
บัดนี้ถึงคิ้วข่อยเป็นผู้ดึกบัด
เออ
ก้อนหินก้อนบักใหญ่ข่อยก็เข้าไปใกล้ๆกันแล้ว
เออ
ยองเข้าไปใกล้ๆก็ฟาดเลยล่ะ
แม่นบ่เนาะเจ้า
โอ้ยบ่แม่นจะได้หาจะได้ขอไม่ทางเที่ยวนึงแล้วมันยังติ่งๆนึงได้สิหยดลงเลยน่ะ
เออ
บุ๊บเที่ยวขาดวึ่มลง
หมดเลย
มัดเลยบาดที่นี่แม่มันแทนที่ที่บินขึ้นค้อนมันบ่ขึ้นจะได้วึ่มมาใส่ข่อยก็มัมที่เขาพายางหากินไฟไอ้สองคนมันไม่เน็กตีนไว้แล้ว
เอา
ข่อยละเล่นอ้อมพายางอยู่พายางเจ้าของบ่ได้เข้าบาด
เป็นไงเนาะฮะนี่
ห้นทีบอยู่ไม่มองอยู่กับมัมส้นตัว
ห่วย
เพิงเมื่อทั้งไล่ข่อยขึ้นเบื้องเตียวเหลือแต่ห้างขาวเปิ้นเวินอยู่เขาว่าซุ่มนั่นเขาสนุกกินว่าสันแม่มันจักแม่จะว่าน่ะห้างนั้นมันบินไล่ข่อยผู้เดียว
เป็นแสนแล้ว
เป้ยเขาเอิ้นเท่านี้หนองโคกหาบ
มันคือว่าจังสั่น
แล่นตั้งแต่3 โมงแลงจนฮอด5 โมงแลงเอา
ป้า
แล่นหันคันแล่นซ่ามันกับบินท่านในแมนบ่จำเป็นแล่นหมดสุดหันเจ้าของ
โคกบ่กว้างมั้ง
บ้าบ่กวางจะได้จะว่าไปใส่ต่อไปใส่ขืนผู้ก็แต่ต่อฮอดหน้าพ่อใหญ่น้อยเลยฮอดหน้าพ่อใหญ่เล่า ดึกกูละใส่หน้าพ่อใหญ่อ้นล่องหน้าลุงที่สวนขึ้นโน่นมักทั่วดินมัดปพ่อหินแม่สร้างก้อนบักใหญ่อยู่หั่น
เออ เออ
มันโปกคุ้มโดยงาไม้พอกำมลเขาใต้หัน
เออ
พอแล่นหันก็มันนั่งเศร้าไม่แห้งโดนเตือบเสียงวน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 ไก่หัวเข้าไปเลย
โอ้ย โอ้ยฉลาดเนาะ
นั่นเห็นว่าโอ้ยตาเลื่อนๆทำสูไปเห็นกูเลิกเผิงเลย สบายแล้วคอยก็ขึ้นนั่งทั้งก้อนหินเสยเลยว่าดิ
เออ
นั่งเศร้าไม่แห้งได้ก็ว่าจังน้อยจังสิออกไปหาหมูว่าเจ้าของแลนหลอด
เออ เออ
คือที่แม่นมันบินไล่ข่อยบ่เห็นว่ะ
ฮะ
มันหาเจ้าบ่เห็นเนาะ
หาบ่เห็นสักเดียวนึง กลับคืน
ล้มมาทางเขา
ลงมาทางเก่า
ห่วย
เสียงดังวนวนวนมามันอหย่างน้อมาอีก
เออ
พอเหลียววงหุ้ยเผิงซุ่มเก่าแล้วตัวเขากระโดดหินแลนอีกเท่าไหร่มัมไปบัด
ปลาหาบอีก
ปลาหาบอีกบาดทีเนี่ย
เออ
ไปเห็นน้ำโตนโศกเลิกๆมันบุ่มบุ่มอยู่น้ำเล็บแมวโปกคุ้มหุ่มหอบหนาตึบเลยโศกโศกเลิกๆคือบางทีเอาข่อยย่านเพิงหนีเพิงบ่ย่านน้ำเอา
เออ อ๋อ
โดดลงเลยขวักลงหันเกิดข้ามีไม่มีต่อเสียยุติล่างสิบ่ซ้ำกันก็เสียบลูกชิ้นเดียว
ทันทีล่ะ
บ่คิดบ่อ่านขอนี่เลยย่านไล่เพิงลูกเดียว
หากลงเลย เออ
หนีไล่เพิงโดดลงไปนั่งเศร้าไม่แห้งน้ำตกถึงหัวเจ้าของเย็นจ้อยจ้อยเสียงวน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 กายเข้าไปอีกโอ้ยหามือมาตาเหลือนเด้
โอ้ เพิ่นบ่เห็น
เอิ้นว่าเห็นน่ะข่อยก็นั่งเสยอยู่หันแล้วพอขึ้นมาแล้ว
บ่แล้ว
เงยขึ้นมาที่มันเห็นเนาะนั่งเสยไม่แห้งเสยน่ะสักเดียวกลับขึ้นมาคือเก่านี่แม่
เออ เออ
เอา
เอ้ยเขาก็บ่เห็นดอกเขาบ่ได้ขึ้นมาเด้
มันบ่เห็นเขาที่ละขึ้นมาบ่ไปที่ละหันลุมอุ้มลุมมันวน
เออ เอาบ่ไปเลย
บ่ไป
มันถือกินที่ไหน
มันสิถือกินข่อยอยู่ในหันเขาไปจับข่อยก็บ่จริงแล้วล่ะหันใจค่อยลงค่อยลงข่อยนี่
เออ เออ
ท่านโดนตะโปมันที่ล่ะ
เออ
แมวหัวหนามันบูหนามลงมาเลยแขกมาตัวเดียวเลย
เออ
มันมาเห็นข่อยมันสิตอดข่อยก็มือข่อยตบจังซี่พอข่อยตบแปะได้ยินเสียงมือข่อยแปะตะละมูอยู่ทั้งหลุมลงมาบาดจ้ะ
โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะคะนี่
กูจะยู่ให้มึงตอดกูจะกระโดดบูน้ำกันแล่นมาเดี๋ยวมึงกูไอ้แห่งหันก็เกาขั้นเอาจ้อยไปเห็นเงือดข่อยจนแขวร้อนก็เดียวกัน
เออ
มันสมบ่ตายเนาะ
ประเภท
หน้าบ่มีความขืดเด้ย
ไง
นี่ยัง
กะลาเพิงยังให้มันไล่ได้อยู่เท่าตาตีบ
ว่า
เอาเทียนไหนกัน
ใส่หัวชิดใส่ปัญญาแลนไปซื้อมุ้งมานอนกลางตั้งยูมันก็ยังเขาบ่ได้มุ้งนั่น
เออแมนแมนแมน
ก็จังผ้าพอมึงไปเฮ็ดเด้อ นี่ว่าเป็นแต่สร้างไอ้ลีเลยคน
มันก็แมนตัวเรา
แม่นจังไดเอามันที่บอกฟังเดี๋ยวသူจะเฝ้าบิน จับค้อนอยู่หันละให้กูไปซื้อมุ้งมาตะกอนกูตีกลางมุ้งตะกอนสุจังบินไล่กูเหลือ
เออ
ไอ้จังพากันไปห้าม